เค
ครับวิธีการดูแลรักษาครับ
การบำรุง
อันแรกก็คือการขัดเขม่า ขัดเขม่าก็จะมี2ที่คือด้านหน้า เราก็ใช้แส้อันนี้ครับที่เป็นอะไหล่ที่แถมมาให้ ใส่เข้าไปในรูข้างในครับแล้วก็ขูดครับ นะครับขูดแล้วก็ชักเข้าชักออก สักประมาณ หมุนหมุนสักประมาณสัก5 รอบ 5 รอบ 10 รอบ เสร็จแล้ว เคาะเบาๆครับ อันที่สองครับไอตัวขัด ด้านปลาย แต่ตัวนี้ไม่ต้องขัดบ่อยก็ได้เพราะว่ามันจะไปโดนหัวเทียน อันนี้ไม่มีแส้มาให้โทษทีจะไปตัดออก อันนี้ไม่มีแส้มาให้มันจะมีแส้เล็กมาให้ครับ ขัดด้านปลาย อันที่สองอันที่สามถ้าไม่ได้ใช้งานบ่อยน้ำมันที่ค้างอยู่ข้างในครับเราจะต้องปล่อยออกมาเพราะว่าน้ำมันดีเซลกับน้ำยามันจะตกค้างเป็นตะกอน ครับอันนี้อะไหล่เขามีมาให้แล้ว อยู่ในนี้เลยครับครบเซต เราก็ใช้ประแจครับ เบอร์10 เบอร์14ไขตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะปล่อยน้ำยา กับน้ำมันดีเซลออกมา
ต้องมีอะไรรองใช่ไหม
ครับ ต้องมีตัวรองเอาหาภาชนะมาลองใส่ไว้ ครับหลังจากหยดหมดแล้วเราก็ไข ปิดเข้าไว้ให้เหมือนเดิม อันที่สองก็คือเบนซินครับ เบนซินเราก็ใช้ประแจเบอร์12ไขออกมาครับ หรือไม่ก็ปลดคลิปตรงนี้ก็ได้น้ำมันจะออกมา พอออกมาหมดแล้วหาอะไรรองครับรองเสร็จใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ปลดน้ำยาให้หมด
เพื่อใช้งาน
ครับ
โอกาสหน้า
ครับ หัวเทียนครับหัวเทียนก็เหมือนกันเช่นเดียวกันใช้ประแจไขออกมา อันนี้เบอร์17อันนี้เราก็มีอะไรให้เป็นประแจเลื่อน ไขได้ เป็นประแจเลื่อน